เทคนิคการทำเงินให้ได้ สามพัน บาท สามารถทำความเข้าใจได้ภายใน สอง นาที ธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้จากการทำการตลาดโปรโมทแอปพลิเคชันได้ทุกวัน และยังสามารถถอนเงินได้ทุกวัน เพียงทำการสมัครสมาชิกด้วยการผูกโค้ดรหัสแนะนำ มีวิธีง่ายๆถึง สาม วิธีด้วยกัน วิธีที่ หนึ่ง การสแกน คิว อาร์ Code ของผู้แนะนำ วิธีที่ สอง การกรอกโค้ดรหัสผู้แนะนำ วิธีที่ สาม การกดผ่านลิงก์ที่ผู้แนะนำทำการแชร์มาให้ แอปพลิเคชันก็จะกรอกรหัสแนะนำให้ทันที จากนั้นให้คุณทำการสั่งซื้อสินค้าอย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่ปุ่ม Upgrade Partner ยกตัวอย่างซื้อสินค้าบันโลเซ่ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เมื่อทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะมีลิงก์และ คิว อาร์ Code ส่วนตัว พร้อมกับอัปเกรดเป็นตำแหน่ง Partner ได้ทันที แล้วคุณก็รอรับสินค้าที่บ้านได้เลย การทำเงินให้ได้ สามพัน บาทแบบง่ายๆ เพียงแค่คุณทำการโปรโมทแล้วแชร์รหัสแนะนำของคุณ เพื่อเชิญชวนเพื่อนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วให้เพื่อนทำการซื้อสินค้า partner เพียงหนึ่งชิ้น คุณก็จะได้รับเงินจำนวน สามร้อย บาททันที เมื่อเชิญชวนเพื่อนครบ สิบ คน คุณก็จะได้รับเงินถึง สามพัน บาท ถ้าหากคุณต้องการถอนเงินก็สามารถทำได้แบบเรียลไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่เข้าไปที่เมนูบัญชี จากนั้นเลือก Cash แล้วคลิกที่ปุ่มถอน เมื่อคุณทำการถอนเงิน ทุกๆการถอนหนึ่งครั้ง คุณจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ และหักค่าธรรมเนียมในการทำรายการครั้งละ สามสิบห้า บาท อย่าพลาดการทำเงินแบบง่ายๆ ช็อปสินค้าคุณภาพได้อย่างจุใจ มาสร้างโอกาสและรายได้ไปกับเราอัปเดตสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆได้ก่อนใคร ช็อปและดาวน์โหลดเลยที่ ดรอปริช